สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ผมสล่าตุ้ยจะมาลองเสียงแหน มันมีถวาไม้สัก ถวาไม้ดู ถวาไม้แดง แล้วก็ถวาไม้บะเกีย นี่ เดี๋ยวลองพอว่าเสียงอันใดจะเน็ตแล้วกัน แต่มันเน็ตหมดอะถ้าผมแปลงมันเน็ตหมดกว่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองเอาเนาะ อ้าวลองไม้แดงก่อนเนาะ ไม้แดงนี่ อันนี้เรานี่เป็นไม้ประดูนะครับไม้ประดูลาย นี่ก็เน้นเนาะ เสียงเข้าหูจัดๆเลย นี่ไม่ดูก็ทำเสียงเหมือนไม้แดงนั่นนะเนาะเดี๋ยวลองไม้เกี่ยเลย ไม้เกี่ยนี่เราไม้เกล็ดดำนะครับ อันนี้มือกล้องก็คือน้องม่อนนะครับวันนี้น้องม่อนมาฝึกเพลงปราสาทไหวลำปางก็เลย มาช่วยสลา ถ่ายวิดีโอนี่เนาะเอาเนาะ
ครับผม
โอ้ ล้มมาถึงแล้วนี่ เอาไหมเอาไหม เนาะเน็ต